สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> แล้วก็เจ้าแมวสยองขวัญตัวนี้ ทำไมมันตาโตแล้ว คือแบบตอนนี้เราจะเลือกไอ้ที่เป็นเครื่องหมายคำถามได้แล้วหรือเปล่านะลองไปดูกันไป continue นะ skip ได้ป่ะ ถ้า skip ได้เราไปดูกัน รอบนี้เราจะพามันกลับบ้านนะ ไป เรากลับบ้านกันนะเจ้าเหมียว เราลองไปอันที่แบบว่าทำคนเดียวซึ่งมันจะมีเครื่องหมายคำถามใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ทำอะไรเหรอ ไม่มีนะอันนี้ไม่มีเครื่องหมายคำถาม จำผิด อันนี้ถ้าเราเล่นกับแมวอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแปลกนะ งั้นเดี๋ยวทบทวนความจำก่อนนะว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างทำความสะอาดดูหนังแล้วก็นอนทำหมดแล้ว รูปแมวก็โดนกัดมือขาดให้อาหารก็ครบแล้วเล่นกับมัน ทำความสะอาดทำหมดแล้วนี่ ใช่ไหม เราอยากเล่นกับมันน่ะมันเป็นสายพันธุ์ที่ชอบเล่นหรือเปล่านะเจ้าแมวเนี่ยมาเล่นอะไรกันดีกว่านะอ๋ออันนี้ยังไม่เคยคุยนะโอเค โอเคงั้นเรามาเล่นกันว่าแต่เล่นอะไรดีล่ะ ยังเหลือเยอะแยะเลย หนึ่งก็คือเล่นเจ้าไหมพรมสองก็คือใช้เลเซอร์ยิงไปแล้วให้แมวมันกระโดดไล่เลเซอร์สามก็คือ ซ่อนหา วันไหนก็คงตายเนี่ยเราลองเล่นไหมพรมดูก่อน แมวเนี่ยมันคลาสสิกมากเลยนะเคยเห็นในการ์ตูนมันจะต้องชอบเล่นไหมพรมแน่นอน ใช่ไหมล่ะมันชอบมาก อาจจะชอบก็ได้โอเคเราเอาไหมพรมมา นี่หนึ่งอันกลมๆนะเราไปรื้อกล่องมากล่องเก่าๆนะเจอหนึ่งอัน เราเคยแบบถักไหมพรมเป็นงานอดิเรกนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อะไรอันนี้เป็นไหมพรมสีแดงแบบสว่างสดใสเลย สีแดงซอสมะเขือเทศหรือเปล่า เรามาลองเล่นดีกว่าทำไงดีนะเราจะตัดเชือกออกมาเหรอ เราตัดเชือกออกมานะเป็นความยาวแล้วก็ส่งไปที่ห้อง นั่งเล่นเหรอ เจ้าแมวมันมองตาขวางนะ มันไม่หลับมันมองว่าเอ๊ะเล่นอะไรไร้สาระ โอเค แต่ว่าเราก็แบบเอ้ยนี่จงดูสิ นี่ก็คือ ไหมพรมไงล่ะ โอเคเราก็เอามันแบบว่า สะบัดไปสะบัดมาเล่นกับมันนะเจ้าแมวเห็นปุ๊บเอ๊ะ นี่ ยั่วสัญชาตญาณของฉันงั้นหรือ ฉันยั่วอยู่ อยู่ดีๆมันก็ มีความน่ากลัวขึ้นมานะหัวใจเราแทบจะแบบ เต้นระรัวเลย เดี๋ยวทำไมมันพร้อมขนาดนั้นนะ มันเตรียมแล้ว มัน ทำให้เราขนลุกขึ้นหน่อย มันจ้องมองที่ไหมพรมแบบ ไม่ แบบ หลบสายตาเลยนะ สรุปแล้วมันจะผ่อนคลายไหมเนี่ย ไม่ผ่อนคลายหรอกอุ้ยตามันเป็นเส้นละ คราวนี้มันเล็งอย่างดีเข้าไปในอากาศ รวบรวมพลังก่อนที่จะโจมตีแล้วก็ เรารู้สึกว่า นี่แหละคือนักล่าที่แท้จริงเจ้าแมวตัวนี้ เราเริ่มกลัวแล้วว่ามันจะทำอะไรต่อ เราควรโยนไหมพรมทิ้งไปเลย แต่ว่าเราต้องเริ่มก่อนแล้วสะบัดเหรอ เรา หายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่ แล้วก็ โยกไอ้ไหมพรมนั้นแมวมันก็เมียวมึงล้อเล่นเหรอ อุ้ย โอ้โห หลังจากที่เราสะบัดเจ้าไหมพรมเนี่ยนะ เราเร็วกว่าเราหลบได้ มันก็เล่นไปเล่นมานะไอ้เจ้าไหมพรมเนี่ยอย่างกับงูเลย เจ้าแมวก็ โจมตีพลาดนะ เราก็แบบทำเสียงต๊อกต๊อกต๊อก อย่างนี้ด้วยเล่นกับแมวโอ้โหกูว่าตายแน่ พยายามควบคุม ไหมพรมอย่างดีนะ โยกไปโยกมาอย่างกล้าหาญ มันดูยั่วยุเจ้าแมวแต่คราวนี้เจ้าแมวมันกระโดดมาแล้วก็ เราหลบได้อีกนะโอ้โหเราแบบ หลบอย่างมั่นใจเลยถ้าจะเต้นระบำเลยเมี่ยวฉันโกรธแล้ว ถ้าได้ก็เข้ามาสิโอ้โหเรายังไปยั่วมันอีกนะนายสู้ไม่ได้หรอก เรารู้สึกว่าโอ้โห รู้สึกชนะแมวนี่มันมีความสุขจังเมียวไม่มีความสุขนะจะบอกให้ เฮ้ยสนุกหรือเปล่าล่ะเราคิดว่ามันน่าจะสนุกนะจนกระทั่ง เราเล่นต่อไป เมียวไม่โดนครับมันโอ้มันพยายามแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันโมโหแน่เลย เรารู้สึกว่าท่าทางของมันเนี่ยแบบ มันดุดันขึ้นเรื่อยๆนะ แต่เราก็ยังส่ายต่อไปไม่กล้าที่จะไปช้าลงเดี๋ยวมันตามทัน จนกระทั่งเราเริ่มเมื่อยนะแต่เจ้าแมวเนี่ยมันดูแบบไม่เหนื่อยเลย เหมือนกับว่ามันเร็วขึ้นเรื่อยๆอีก ฉันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เมียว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 เจ่ในที่สุดเอื้อ โหเรามันเกี่ยวโดนข้อมือเรานะ เราก็เลยควบคุมเจ้าไหมพรมไม่ไหวแล้วก็ โอ้โห เรารู้สึกเหมือนเจ็บท้องด้วยเหรออุ้ย เรียบร้อย เลือดสก เอื้อ ความเจ็บปวดนั้นไปทั่วร่าง อยู่ที่ข้างลำตัวอ๋อเอื้อ เลือดไหลออกจากปาก เอ้ยซอสมะเขือเทศไม่ให้เลือดขอโทษ เอื้อเรารู้สึกเวียนหัวแล้วเราก็ ล้มลงไปโอ้โห เสื้อเราขาดด้วยเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นั่นมันอะไรอะเชือกยาวๆนั้นอย่าบอกนะว่าไส้ไหลออกมาเลย <laughs> โอ้โหนั่นมัน มีอะไรบางอย่างไหลออกมาจากตัวเราลงไปที่พื้น เส้นยาวๆที่ยังอยู่กับตัวเรา โอ้โห มันห้อยออกมาจากตัวเรานั่นก็คือ อ๋อเราล้มลงไป มองไม่ชัดแล้วแต่ว่า ก็มีแสงสว่างมาด้านข้างๆนะเป็นตาของแมวที่มันมองโอ้โห นี่มันไส้ของเรานี่ ไส้กรอก โอ้โห มันไหลออกมาข้างลำตัวเลยเมียวชอบไหมล่ะ โอ้โหเล่นไส้ไหลเลยเหรอเนี่ย ดวงตาเรามืดลงเมียว เจ้าแมวรู้สึกมีความสุขที่ได้เล่น โอ้ไม่รู้ว่าไหมพรมหายไปไหนนะแต่ว่า มันไม่ต้องใช้ไหมพรมแล้วล่ะมันใช้ไส้ของเราไปเล่นโห แล้วหลังจากนั้นเจ้าแมวมันก็ พอใจนะ ที่ปลายทางของไหมพรมนั้นฉากจบ เพื่อนเล่นเหรอวะ <laughs> โอเคนะโอ้โหไส้ไหลเลยแล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อน